ผลงานทรัพย์สินทางปัญญาเรื่อง ผลิตภัณฑ์เนื้อปลาแซลมอนเทียม อาหารจากพืชหรือ Plant-based Food เป็นอาหารทางเลือกที่เกิดจากเทรนด์ลดการบริโภคเนื้อสัตว์ แล้วหันมาบริโภคส่วนประกอบจากพืชทดแทน โดยโปรตีนที่ได้รับสูงเทียบเท่ากับการบริโภคเนื้อสัตว์ ศูนย์วิจัยกรุงไทยได้คาดการณ์ว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลาด Plant-based ในเมืองไทยจะมีมูลค่าสูงถึง สี่จุดห้า หมื่นล้าน โดยปีที่ผ่านมา ประเทศไทยส่งออกสินค้าอาหารกลุ่มโปรตีนจากพืช เป็นอันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลก หรืออันดับที่ สาม ของอาเซียน ผลิตภัณฑ์เลียนแบบปลาและอาหารทะเลที่มีคุณสมบัติเป็นอาหารที่เสริมสร้างสุขภาพ ยังมีช่องว่างอยู่ในตลาด คณะผู้วิจัยมหาวิทยาลัยขอนแก่น จึงได้พัฒนาปลาแซลมอนเทียมให้มีรสชาติและรสสัมผัสใกล้เคียงกับเนื้อปลาจริงมากที่สุด ปลาแซลมอนเทียมที่พัฒนานั้นมีจุดเด่นคือ มีโปรตีน ห้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแห้ง ไลซีน สิบสองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแห้ง ลิวซีน สามจุดห้าเก้า ของน้ำหนักแห้ง มีราคาถูกกว่าแซลมอนเทียมที่วางจำหน่ายถึง ห้า เท่า ผ่านการทดสอบความพึงพอใจ โดยพบว่าในภาพรวม อาสาสมัครมีความพึงพอใจในระดับปานกลางถึงมากในด้านเนื้อสัมผัส เหมาะกับผู้สูงอายุที่ต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อ นักกีฬาหรือผู้ที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อ แซลมอนได้โปรตีนครบจบในอิ่มเดียว หากท่านต้องการขอทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตามเบอร์โทรศัพท์และเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ